สเปคตรงกับเพต้ามากเลยเนี่ย เนี่ย ยอนยิงช้างตั้งแต่ วิแรกนะฮะ มาเริ่มกัน เล่นอะไรดี ได้บัตรอัพดาวมาหนึ่งใบนะ Element เหรอ อืม Element Battle Mage ก็น่าสนใจแต่ว่า เอาเฟนิกซ์มาก่อนเผื่อต้องเปลี่ยนเป็นเล่นบีทนะ พักหลังๆมานี่ เล่นแล้วแบบ แพ้บ่อยนะ อาจจะเพราะว่าเรามีทีมในหัว กลายเป็นว่า บวกยี่สิบลบยี่สิบเท่าเดิมเหมือนไม่ได้เล่น โอเค ได้เกาะมา ถ้าเกาะควรจะเล่นนอร์แมนหรือเปล่า โอ้ย ลัมเบอร์ เอ๊ะ Battle Mage เหรอ อืม ที่เหลืออย่างนี้เพราะว่า เราเห็นลอเรียวมาสองตาแล้วนะ ตาที่แล้วเราขาย ก็เลยลองเลือกดู บางทีเกมนี้อาจจะให้เราเล่น Element ก็ได้นะ กับ Battle Mage ยิ่งตอนนี้ก็ชอบอยู่เหมือนกันนะ Demigod โหดมาก ถ้าของครบนะ โหดมากๆๆเอาแต่เอาตานี้ก่อน เอ๊ะ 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 แพ้ได้นี่นะ ตอนแรกเหมือนจะชนะนะ แต่ว่า Element เนี่ย เราต้องดูก่อนนะว่า เป็นยังไง เราจะได้ตัว Element มามากน้อยขนาดไหนในช่วง ห้า เกมแรก โอ้โห แบบนี้ก็ต้อง Element แล้วแหละ เดี๋ยวสับก่อน เราจะได้คอมโบ Element ให้เลือดมันเยอะขึ้น แต่ว่าคือตา หนึ่งถึงห้า เนี่ย เราก็อย่าไปซีเรียสมากนะ เราต้องเน้น เงินไว้ก่อน อย่างน้อยต้อง สามสิบ เหรียญให้ไวที่สุด อย่างเช่น ณ ตอนนี้เรามี ยี่สิบ เหรียญ ถ้าเกมนี้เราชนะก็ครบ สามสิบ เหรียญก็ได้ละ แต่ดูทรงละ เหมือนกับไม่น่ารอดหรือเปล่า เอ๊ะ ซิลฟันแรงอยู่นะ อืม โอเค อืมฮึ โอ้โห รอดหวุดหวิด หวุดหวิดมากๆ โอ้โห ตานี่โอเค ไม่มี element มา แต่ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ เรามี สามสิบ เหรียญ แต่ว่า แต้มเราก็ยังไม่ลด เก้าสิบ ถือว่าเกมนี้นี่คนคะแนนลดกันน้อยมากเลยนะ ยังหลัก เก้าสิบ บวกกันหมดทุกคนเลย อืม จะเจอใครหนอ โอ้ย คนนี้น่าจะเล่นฟอร์เรนมาเนี่ย ชัวร์แล้วแหละ คนหนึ่ง อืมโอ้ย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 โดนตลอด โอ้ยเราจากการรอเรียกเขาได้ถือว่าดีนะ ชนะละ โอเค ถือว่าจังหวะมันได้ โอ้โหลัมเบอร์ โอ้โห มาตานี้ต้องไอ้นี่แล้วแหละ
ตานี้ จะเป็น element ของเราแหละแต่ว่าเราจะสะสมเป็นอะไรกันก็ต้องรอดูนะ อืมหยิบจูเลียมาก่อนเผื่อถ้าตาหน้ามันไม่มีเซน คือตอนนี้การจะเล่น Element อะเราก็ต้องกังวลนะว่าเอ๊ะเราเล่นคนเดียวหรือเปล่าในเกมนี้ในแปดคนเนี่ยเราเล่นคนเดียวหรือเปล่า
โอ้โหแต่ได้สวปมานี่เหมาะกับการเล่น Element มากเลยนะ เหมาะมากๆเพราะว่าเลือดมันเยอะ ถ้าของครบเนี่ย Element ถือว่าเป็น หนึ่งในสุดสุดยอดความโหดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Element Fallen หรือว่า Element Battle Mage โอ้เซเฟล่าโอ้โหช้าง อืม ขายเซเฟล่าดีไหมเนี่ย เดี๋ยว โอเค ไม่รู้ว่าเราเลือกถูกหรือเปล่านะเก็บเซเฟล่าไว้เนี่ย อืม สับยังไงดีสับยังไงดี โอเคเอาเซเอาเซเฟล่าโดดไปแล้วกัน <laughs> ไม่ไม่เอาดีกว่า ตลกเกินเอาเซเฟล่าโดดไป <laughs> โอ้โหยืนกัน กลมเกลียว เดินเป็นเส้นตรงเลย ดีมาก เราจะได้เราเรียกเราจะยิงง่ายๆปึ้งหาย เอ๊ เนี่ย Element อ่ะควรจะเล่นแค่คนเดียวในเกมนะแต่รู้สึกว่าเกมนี้จะมีอยู่สองคนแต่ว่า ก็ไม่คิดอะไรนะเพราะว่าลัมเบอร์เราสามดาวแล้วอะแล้วเราก็มีซิล มีช้าง ขาดแค่อาเซนกา โอ้สมุดเขียวหรือว่าอะไรดีสมุดเขียวแหละ เพราะว่าเราต้องการมานามากเลยนะ การจะเล่น Element อ่ะไม่ว่าจะ Battle Mage หรือว่า Fallen เราต้องการมานา อืมมาทั้งสองโอ้ยเวล่า อืมขายเวล่าดีกว่า เอะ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  โอเค นี่แหละเล่นโอ้โหเขายืนตรงกลางด้วยเนี่ยเล่นง่ายๆ คือ จุดตรงนี้เนี่ยจะเล่น Element เนี่ยบอกกันนะว่า เราโชคดีที่มี Lumburr เนี่ย สามดาว มันก็ทำให้ดูเล่นง่ายขึ้นแล้วไม่มองเห็นความแตกต่างเลยว่าเอ้ยจุดแข็งของ Element เนี่ยคืออะไรก็ก็คือเลือด เลือดมันเยอะมากๆโอ้โหเนี่ยอาเซงก้ามา ครบแล้วเนี่ย เราจะได้เห็นจุดแข็งเลยนะ อาจจะเล่นเป็นนี่แล้วแหละ Element Fallen ถ้าตรงจุดเนี่ยคนที่เพิ่งหัดเล่นมาดูเนี่ยหรือว่าใครที่เล่นช่ำชองแล้วมาดูเนี่ยก็ช่วยกันวิเคราะห์กันไปแต่ถ้าคนหัดเล่นเนี่ยมาดูเนี่ยจะได้เห็นจุดแข็งเลยนะว่า Element Fallen เป็นยังไง ยิ่งถ้าเราตั้งตรงกลางแล้วมี swap ตรงกลางด้วยเนี่ยยิงตรงกลางกระจายเราทำให้ทุกคนเลือดเยอะมันอึดขึ้น ยิ่งถ้ามี Fallen สี่ตัวเอ้ยถ้าเออถ้ามี Fallen สี่ตัวนะ damage จะหนามากเลย อืม เนี่ยง่าย ยืนตรงกลาง อืมฮึอืมฮึ ยิ่งตัวเรามากันขนาดนี้เนี่ย ไม่ต้องคิดเยอะเลย หนึ่งถึงสิบตาแรกเราน่าจะสบาย แม่จากเนี้ยถึงสิบตาที่สิบเราน่าจะสบาย อาเซงก้า หลังๆมาเนี่ยไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่านะที่ใช้บอทอัพดาว เพต้าเนี่ยเพราะว่าไม่ไม่ค่อยเจอเลยนะแบบว่าปกติถ้าเล่นเพต้าเนี่ย เล่นดาวเดียวตลอดเลย เนี่ยสับไปสับมาสับเหมือนเดิมดีกว่า อาเซงก้าเนี่ยอย่าดูถูกมันนะมันโหดมากเลยนะแต่ทำไมเกมนี้คนนิยมยืนกันตรงกลางกันหมดเลยเนี่ยชอบชอบ หาย นี่ไงคนนี้เล่น Element เหมือนเราอันนี้ดูให้แตกต่างนะถ้าเขาเล่น Element แบบเรานะแล้วเขาเห็นเราเล่นแบบแบบเนี้ยเขาเขาเขาควรจะเปลี่ยนนะเพราะว่ากลายเป็นว่าเราอะแย่งตัวกันแต่ว่า เกมอะมันเลือกเรามั้ง เล่น Element อะ ต้องเลือก combo กับ damage หนาๆนะอย่าไปเล่นพวกแบบ support อย่างนี้นะ ซิล แต่ก็ว่าไม่ได้นะเคยเห็นคนพลิกพลิกแพง Element Support แต่ว่ามีเทนยืนตัวเดียว ยังยังไม่เคยเล่นอย่างนั้นนะเพราะว่าคิดว่าของต้องครบระระดับหนึ่ง มันอึดมากเลยนะเทนเนี่ยเทน support Element แต่ยังไม่ไม่เคยเล่นได้นะที่แบบรอด ส่วนมากจะชอบเล่น Element เพราะว่าคนไม่ค่อยนิยมเล่นกัน แต่ถ้าตาไหนที่เล่นกันสองคน ไม่เจ๊งสองคน คนหนึ่งก็ยับเยินอะ ส่วนใหญ่ที่เคยเจอนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเราอะจะยับเยิน โอเค หรือจะให้ชัวร์ก็คือ ในเกมหนึ่งควรจะมีคนเล่น Element แค่คนเดียว ที่เล่น Full Element นะที่แบบ Full แบบต้องการเล่น Element จริงๆอะนอกจากว่าระดับโปรที่แบบเลือกได้ในการผสม เช่นชักหน้าเป็นตรงกลางแล้วก็ให้ซิลเลยเนี่ยเป็น Assassin อย่างอย่างแบบนี้เนี่ยก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในเกมนี้คงจะได้เห็นสุดยอดเลยนะว่า Element Fallen มันโหดขนาดไหนเนี่ยอย่างคนข้างล่างเนี่ยก็คืออืม Element กับ Sense เนี่ยเล่นได้นะน่าสนใจมากแต่ว่าต้อง damage หนามากต้องมีตัดเลือดเนี่ย support เอ๊ะหรือว่า damage เรายังไม่พอแล้วนะเนี่ยน่าสนใจนะเอาเซฟิล่าไว้ตรงกลางอืม damage เรายังหนาไม่พอหรือไม่ก็เราต้องเล่นฟอร์เรนสี่ตัวนะเราถึงจะจัดการ support ได้แบบตรงๆเลยเขียวเขียวนี่หยิบมาเผื่อเจอได้เล่นวอลคาร์ดนะในเพจก็มีคนแนะนำมาเหมือนกันนะว่าวอลคาร์ดอะใส่เคียวอันเดียวหรือว่ากระดิ่งอันเดียวหรือว่าหมูสมุดเขียวอันเดียวเนี่ยก็โหดละอันนี้ก็มาเคียวมาก่อนก็เล่นเคียวก่อนแต่ต้องเร็วๆนะอยากเล่นเร็วๆเพราะว่าจะได้แบบเล่นฟอร์เรนสี่ตัวเราที่เอาเอก item sup support เนี่ยไปใส่อาเซนกาเพราะว่าตะกี้ใส่เพต้าแล้วอะยังไงมันก็ต้องยิงนัดหนึ่งอยู่ดีก็สู้ว่าให้คนอื่นดีกว่าเพราะสมุดเขียวยังไงก็ต้องยิงนัดหนึ่งอืมอาเซนกาโดดไปอย่างนั้นอะโหดมากเลยนะถือว่ามันเป็นมุมที่แบบสบายไม่มีใครยุ่งด้วยแต่ไม่น่ารอดเกมนี้ damage เรายังเบาไปอ่ะโอ้โหโอเคยังโชคดีแต้มลดยังไม่เยอะจากการย้อนได้อืมแต่รู้สึกก็คือ damage เรายังไม่หนาพอถ้าเล่นฟอร์เล่น damage ไม่หนานี่ <laughs> น่าน่าแปลกใจโอ้โหเพต้าตัวที่สองไม่เอาดีกว่าโอ้โหเทนมายังไงดีลองลอง มา นี่คือสลับแบบนี้เพราะว่า เทนเนี่ยจะได้โดดไปทางซ้ายใช่ไหม ฟาดจากทางซ้ายล่างมาแล้วเพต้าเราเก็บทางด้านขวาก็ถือว่าทั้งกระดานแล้วแหละ เกมเร็วแล้ว อันนี้เราจะได้เห็นความโหดนะ ว่า Fallen Element อ่ะมันเป็นยังไง บง แต่มันเหมือนกับแบบ damage เรายังหนาไม่พอนะ โอ้ยศึกเฮฟวีเวทหมึกปะทะลัมเบอร์กับแก๊ก ปัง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  ให้มันรู้ซะบ้าง ที่นี่ใครใหญ่ อืม ช้างนะ ช้างเนี่ยชอบอยู่เหมือนกันนะมัน พูดไม่ถูกดิคือแบบถ้าของใส่มันครบอะมันเป็นตัวแท้งที่แบบ อภิมหาแท้งเลยอะ ใครไม่มีตัดเลือดก็คือแบบ อย่างนั้นอะ ยิ่งไม่ได้เจอฟอร์เรนด้วยนะโอ้โห เอาช้างไม่ลงหรอก เนี่ยโอ้โหทุกคน นี่เหมือนกับเราโชคดีเนาะเราจัดแบบ ทุกคนลงสเปคมากเลยสเปคตรงกับเพต้ามากเลยเนี่ย เนี่ยย้อนยิงช้างตั้งแต่ วิแรกนะฮะ แต่ดูเราเราตีช้างเขา สบาย เดี๋ยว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  กลายเป็นเสมอ อืม แสดงว่า damage เรายังไม่ไม่พอนะ โอ้ดีเลยแบบนี้น่าจะพอแล้วแหละเราจะได้เห็นฟอร์เรนสี่นี่ถือว่าตัวเราครบตั้งแต่ตาที่สิบหกเลยนะโชคดีมากตาต่อไปนะตาที่สิบหก
ถ้าตัวมาครบขนาดนี้ก็ โห น่าจะที่หนึ่งแต่สายต้องแต่ว่าเจอคนที่เก่งมากๆเพราะมันก็แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเกมมันมา
แต่หลักการเล่น Element จริงๆอ่ะ มันคือตัวกระสอบทรายแต่เราจะเป็นกระสอบทรายที่แข็งแกร่งก็คือเมื่อเรามี combo กับ damage หนาๆจัดๆ ชักง่า โอเค เราเอาโอเมนไปยืนตรงนั้นน่ะเพราะว่าใครโดดมาทางซ้ายเนี่ยจับเพต้านะไม่ได้จับซิลอ่ะมันจะได้ฟาดเลย เคี่ยนหมดเลย เอาถ้าโดดมาทางขวาก็น่าจะเอาช้างไปเราดูคนอื่นก่อนโอ้ยสเปซสปามากทีมเกมนี้ ถือว่าโชคดีนะกระจัดกระจายดิ บีดไม่เยอะ โอ้โหตรงกลาง เฮ้ยเขา ไอ้นี่นี่นา Demon Hunter ยาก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 ฟอร์เรนเรา full อะ เรา full ฟอร์เรนละ Element เราก็สบายอะเนี่ยดูนะ ความแตกต่างกันระหว่าง ฟอร์เรน ยังไม่ยังไม่ full นะฟอร์เรนแค่สองตัวกับฟอร์เรน full แค่สี่ตัวเนี่ย damage มันต่างกันมากเลยนะถ้าสองตัวคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดเลือดนะ แต่ถ้าสี่ตัวเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โหดมากเนี่ยตีเร็ว ใส่เนี่ยอาเซงกาดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันใช้หยุดวอลขาดได้ เหลือตุ๊ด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 กลางวงเลย อาเซงกาช้าง โอ้เทนตานี้มารัวๆเลียนาอีก อันนี้ดูเป็นแบบฟอร์มกันได้เลยนะฮะสำหรับคนที่เล่น Element กับ Fallen เล่นง่ายๆมันเหมือนดูเหมือนง่ายนะแต่ต้องวางนี่คือรูปแบบที่ผมจัดมานะที่เคยออกแบบวิเคราะห์แผนเนี่ยโหด เนี่ยเทนโดดไปโดดไปซ้าย ยิง กวาดหมดอะ เอ๊ะเอ๊ะกวาดกวาดเบาไป กวาดเบาไป เฮ้ยเฮ้ยจัดการได้ไหมเนี่ย เคี่ยนมันเคี่ยนมันเคี่ยนมัน อ่ะไม่น่ารอด อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรายังแพ้วอลขาด เรายังแพ้โชคของวอลขาด อือฮะอือฮะ ถือว่าตรงจุดอ่อนของเรานะตอนนี้นะก็คือเพเพต้ามันยังต้องยิงนัดแรกเพื่อจะยิงลำแสงได้ ถ้าเรามีลูกแก้วเนี่ยจะดีมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเราใส่ item support กับ เพต้าที่ดูในตอนแรกๆช่วงแรกๆตาแรกๆมันก็ยังต้องยิงนัดหนึ่งอยู่ดี โอเคลองเปลี่ยนใส่กรงเล็บใส่โอเมนดูมันจะได้ฟาดแรงๆว่าเหมือน damage เรายังน้อยไป โอ้ย ง่ายเลยตานี้ ได้ไหมเนี่ยฟาดได้ไหมเนี่ยฟาดได้แล้ว โอ้โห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  เอ๊ะ โอ้โห ช้างเรากระสอบทรายแข็งแรงฮะ ดูคนเอิญบีดสอง อืม ฟอเรน เกือบทุกคนเลย อืม โอ้โหช้าง จะได้เห็นช้างสามดาวไหม จริงๆแค่สองดาวก็อึดแล้วนะแต่สามดาวนี่อึดมากดูคนอื่นเนี่ยทุกคนยืนมากอง กันนะ ยืนกลางยืนตรงกลางๆกันหมดเลย โอ้โหนี่ทีมนี้ เนี่ยมันยังต้องยิง ถือว่าจุดอ่อนของตอนนี้นะถ้าเราเจอพวกที่แบบหนาๆแบบแรงกว่าเราอ่ะเช่น เดมิกอสอะไรเนี่ยมันมันมันยิงก่อนเพต้าเราอะเราอะจบนะ เนี่ยมันก็แบบ เกมเราช้าไปแบบ วินึง ถ้าคนอื่นเดินเกมเร็วกว่าเราได้เช่นหมึกเปิดไอ้นี่ก่อนเปิดน้ำหรือว่าเทลยิงเราก่อนเนี่ยเพต้าเราก็หงอยอย่างนั้นนะ โอ้โหช้าง ถ้าเล่นนี่ได้ก็ต้องไอไอเทมครบระดับหนึ่งนะก็คือซาแวบกับลูกแก้ว กับเพต้านี่แหละ
อย่างคนแรกที่เล่น Element ก็จบแล้วนะก็เหลือเราคนเดียวอันนี้คือข้อหนึ่งนะก็คือการหา element ข้อสองก็คือต้องหา damage ให้ได้นะพยายามค้นคว้าหา damage ถ้ามีสัตว์เลือกก็เล่นเป็นเทคนิคก็ได้หรือว่าเล่นก็ได้
หรือแบบโหดๆเลยก็เนี่ยฟอร์เรนหรือจะเอาแบบโหดกว่านั้น สุดๆก็เดมอน เดมิกอสอย่างเงี้ย อืมอืมดูคนอื่นแล้ว เหมือนเราจะเหมือนเราก็ดูสบายนะแต่ทำไมเรายังแพ้ก็ไม่รู้ โอ้ อัพใครดีเนี่ย อัพเทนดีกว่า ไม่เคยอยากรอแล้วนะบัตรอัพดาวเนี่ยมีอะไรก็ใส่ๆไปเหอะเพราะว่า เคยรอแล้วแบบ มันไม่มาสักทีตัวที่เราหวัง โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสับสนใส่อย่างนี้ดีกว่า เอ๊ะไม่เอาดีกว่าเหมือนเดิม ก็เสียวอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า มันต้องยิงจังหวะแรกของเพต้าอยู่ก่อนมันจะยิงลำแสงได้ เนี่ยมันจะโดดมาฟันเราอะเนี่ย อืม โอ้โหกว่าจะยิงได้ กระดานซ้ายหายไปแล้วเนี่ย โอ้โหยืนกองแล้วนะ ช้างเราซื้อเวลาได้ขนาดนั้นนะฮะ โอเคจบไปได้อีกคนนึง มันเป็นเหมือนเสาหินอะช้างกระสอบทรายแบบเตะกูมาสิเตะเตะมาสิเตะมาสิ ซื้อเวลาเข้าไป โอ้โหเนี่ยลูกแก้วมาแล้ว นี่จะได้เห็นแล้วนะครับว่า ความโหดของ Fallen Element Fallen เป็นยังไง เลือดเราก็เยอะถ้าถ้า support มันยังแพ้ Fallen ตรงที่ว่ามันหายไปเร็วมากถ้ามันเจอ full Fallen เนี่ยถ้า โอ้โหแป๊บนึงนะเดเลน่า ผิดผิดผิด ถ้าเป็น support เนี่ยเลือดมันน้อยแต่มัน heal ได้ถ้ามันโดน Fallen ไปเนี่ยโอกาสมัน เลือดลดกันนำมาเยอะแต่ถ้าเป็น Element เนี่ย เลือดมันเยอะมันพร้อมรับทุกสถานการณ์นี่แหละข้อเจ๋งสุดของ Element เนี่ย โดดซ้ายยิงขวา ฟาดปังปังหาย ฮือ ตูม เอ้ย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 ไหวไหมไหวไหม โอ้ย เขายังฟาดเรา เนี่ย damage ถือว่าเราใช้ได้อยู่ แต่เราก็ต้องระวัง บีดเทนนะ มัน ขี้โกงแหละบีดเทนเนี่ย เทน จะว่าตัวเราโกงก็โกงเนาะ แต่ผมว่า บีดไปอะไรก็ยังเป็นที่แบบ ที่สุดอยู่ กระบวนทัพโอ้โหมันลิเลน่าตัวมา สุด โอเมนิก แต่ไม่มีโวขาด อืมเหลือสามคน คือเราไม่รู้จะปรับยังไงนะคงทรงนี้แหละเพราะว่า เคยเล่นมาหลายครั้งแล้ว คิดว่าแบบเนี้ย ดีสุดเทนโดดไปซ้ายยิงขวา เพราะเทนมันกวาดแรง ปุ้งหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เออ เราขาดอะไรไป เราขาดอะไรไป คิดวิเคราะห์ แยกแยะ เราขาดอะไรไป ช้างสามดาว แต่เรายังซื้อไม่ได้สิเราเหลือห้าเหรียญ เดี๋ยวค่อยกด กดปุ๊บเนี่ยอันนี้ยังเป็นบั๊กของ สิบ ตัวนะบั๊กของสามสหายก็คือ ถ้าเราขยับไปก็ได้ แต่ที่เราแอบดูเขาเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยกดช้างรีบกดปุ๊บอืม อ้าว <laughs> What โอเค สวยหาย โอเค สวยงาม ถือว่าเราสลับทันนะ คิดทัน แอบไปที่แอบไปดูเขา ต้องแอบดูนะ เนี่ยช้างเราอึดมาก อึดมากๆ ไอ้ที่บั๊ก สิบตัวเนี่ย ก็เพราะว่า ถ้าเรากดปุ๊บอะเราห้ามกดตัวเลยนะ ไม่งั้นมันมันจะเด้งออก ไอเราตะกี้เรากลัวไง กลัวโดนกดก็เคยกดวินาทีสุดท้าย
เนี่ยเขาอยู่ทางซ้ายกันเดี๋ยวเขาก็จะมาทางขวาเราใช่ไหมเขาก็จะอยู่ทางขวาเดี๋ยวเราไปหลอกเขา เหมือนเดิม เดี๋ยวไปหลอกเขา
อืม อืม แต่ก็ต้องเพต้าเรายิงเนี่ย เราต้องระวังข้างซ้ายข้างขวากระหนาบตัวนะ เพราะว่าถ้ามี assassin โดดมาใกล้ๆมันนะ มันจะยิงไปทางด้านข้างแทนนะ ต้องระวัง ตัดเลือด โอเค จะได้ damage แรงๆเข้าไปอีก แรงอีก แรงอีก แรงเข้าไป สมุดเขียวใส่อัสซังก้าดีไหมเนี่ย ตรงนี้ใส่เทน จะได้โดดไปฟาดเลย เขาโอ้โห เขาก็ต้องตรงกลางแหละเนาะ อืม โอเค นี่แหละ ต้องปิดซ้ายปิดขวาก่อน เดี๋ยวเขาโดดมาทางเรา โอเค เอียงเอียงอย่างเงี้ย อ้าว นี่นะครับ นี่คือจุดที่ผมบอกเพิ่งบอกตะกี้นี่เอง แต่ โอ้โห นี่แหละ ความโหด ชักหน้ากับลัมเบอร์เนี่ย ซ้ายขวาเสาหินอะ กว่าจะตีมันตายนี่ ซื้อเวลาได้ตั้งเยอะ ให้ damage เราค่อยๆ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บ เป็นกระสอบทรายที่แบบตัวล่อ ล่อซื้อว่าแบบ เข้ามาใส่ เข้ามาใส่ อะไรอีก อะไรอีก อืม กระดิ่ง กระดิ่ง อืม แต่เราก็กลัวนะ กลัวตรงที่มันจะโดดมาอย่างนั้นอีกอะ อะไรที่คือว่าขนาดเพต้าเราไม่ได้ยิงอะ damage เรายังขนาดนี้เลยนะ เพราะว่า โอ้โหเนี่ยฮะ ลัมเบอร์กับชักหน้า เมื่อกี้เราแอบดูแล้วระวังแบบนี้แหละ ปึ้ง โห สวยสดงดงาม เห็นเขากองมาทางนั้นกัน สุดยอด เมื่อกี้เราเห็นเขากองแบบมาทางซ้าย แล้วเทนเขาโดดมาทางซ้ายเราแน่นอน เราก็เอียงไปทางขวาเลย เก็บขวาพวกวอลขาดอะไรนี่ก่อน damage หนาๆแต่ตะกี้เทนฟาด โอ้โห เกินความคาดหมาย เป็น combo แบบดีมาก Element เนี่ยกระสอบทรายแบบ อืมคอมมาเซอร์ สุดยอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ